ท่านรองนายกรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินครับมีการแถลงเตรียมจัดงานวิ่งเทรลเบตง 3-5 พฤษภาคมนี้ หวังกระตุ้นการท่องเที่ยวครับ เปิดเผยว่ามีนักท่องเที่ยวไทยต่างชาติเข้าร่วมวิ่งถึง 3,480 คน คาดว่าสามารถสร้างเม็ดเงินได้ 300 ล้านบาท ต่างชาติยกเบตงให้เป็นเพชรชายแดนใต้ครับ นายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนใต้ร่วมกับนายกิตติชาวดี เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ร่วมแถลงข่าวการจัดการแข่งขันวิ่งเทรล Amazean Jungle Thailand by UTMB 2024 ซึ่งถือว่าเป็นการจัดงานวิ่งระดับโลกครับ โดยการจัดงานครั้งนี้หน่วยงานหลักที่รับผิดชอบก็คือศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทย ซึ่งการจัดงานนี้นับเป็นครั้งที่ 2 ครับ ครั้งแรกเคยจัดปี 2566 ซึ่งนับเป็นการประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะฮะ สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากถึง 243 ล้านบาท ส่วนสำหรับการจัดงานในปีนี้ครับ จะจัดขึ้นที่อำเภอเบตง จังหวัดยะลา โดยเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 2 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมาจนถึง 29 กุมภาพันธ์ 2567 แล้วก็จะจัดการแข่งขันครับวันที่ 3-5 พฤษภาคม 2567 ซึ่งมีผู้เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 3,480 คนจาก 48 ประเทศทั่วโลก โดยคาดว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้กว่า 300 ล้านบาทครับ สำหรับจุดปล่อยตัวนักวิ่งก็คือที่อุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์ครับ อยู่กลางเมืองเบตงเลยนะฮะ แล้วก็จะวิ่งผ่านสถานที่สำคัญ เช่น เทือกเขาสันกลาคีรี จุดชมวิวทะเลหมอกจาระกางา จุดชมวิวทะเลหมอกคูนุงซิลิปัตและอุโมงค์ปิยมิตรครับ เป็นต้นนะนี่เป็นสถานที่สำคัญ แล้วก็ผู้เข้าแข่งขันก็จะได้สัมผัสกับความสวยงามของธรรมชาติ วิถีชีวิต วัฒนธรรมอาหาร รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ เพราะว่าอำเภอเบตงนี่นะถูกต่างชาติยกให้เป็นเพชรที่ซ่อนอยู่ในภาคใต้ เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างมาก ที่นักท่องเที่ยวต่างชาติจะได้ชื่นชมความสวยงามของเมืองเบตง พร้อมยกระดับการจัดการแข่งขันให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นทำให้ผู้เข้าร่วมการแข่งขันและผู้ติดตามมั่นใจประทับใจในการเดินทางมาเข้าร่วมการแข่งขัน และดึงดูดให้นักวิ่งเทรลทั่วโลกครับกลับมาเยือนที่นี่ทุกปี ซึ่งจะช่วยทำให้เกิดภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยว โดยเฉพาะมิติด้านการท่องเที่ยวเชิงกีฬาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ไปสู่สายตาชาวโลก ทั้งนี้การวิ่งแข่งขันก็มี 6 ระยะครับได้แก่ 3.5 นะ 16 26 54 103 และ 145 กิโลเมตรครับ